ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องปรัชญาชีวิตที่พอเพียงกับผมอชิระประดับกุลครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ วันนี้เป็นตอนที่สิบแล้วนะครับ เมื่อตอนที่เก้า ตอนที่แล้วนะครับ อาจารย์ได้ทิ้งท้าย ได้พูดถึงเรื่องของ ปัจจัยที่ทำให้ ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่ Aging Society อย่างรวดเร็ว แล้วก็รวมไปถึงทำไมปัจจุบันนี้ คนไทยแต่งงานน้อย มีลูกน้อยลงนะครับ เช่นปัจจัยที่หนึ่งเรื่องของค่าครองชีพ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่แพงแสนแพงเหลือเกิน บ้านราคาหลายล้านเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับสมัยก่อน คนก็จะมีลูกเยอะหน่อย เพราะว่าค่าครองชีพก็ไม่สูงมากนะครับ ปัจจัยที่สองเรื่องของ คุณภาพ แล้วก็ปริมาณ หมายถึงปริมาณในการมีลูกเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็มีลูกน้อยๆก็ได้ แต่ว่าเลี้ยงดูด้วยคุณภาพที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งเรียนในโรงเรียนที่ดี ซึ่งอาจก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะฮะ เลือกที่จะมีลูกน้อยลง แต่ว่ามีคุณภาพในการเลี้ยงดูที่มากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ quality versus quantity เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าวันนี้ยังมีปัจจัยอะไรอีกครับ ที่ทำให้ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยสังคมไทยของเรา คนไทยมีลูกน้อย แล้วก็ก้าวเข้าสู่ Aging Society อย่างรวดเร็วเหลือเกิน ตอนนี้วิทยากรประจำรายการของเราพร้อมแล้วนะครับ ดอกเตอร์สุรีพร บุญบงการจูภาวัง ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์ มูลนิธิชัยพัฒนาครับ
ข้อสาม เขาบอกว่าอันนี้น่าสนใจ
ฮะ
เขาบอกว่าผู้หญิงมีการศึกษามากขึ้น
เห็นด้วยครับ
ผู้หญิงมีการศึกษามากขึ้นเกี่ยวอะไรกับการมีลูกน้อยลง
คือถ้าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
โบราณเขาจะมีคำหนึ่งคือผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง อยู่ที่บ้านเป็นแม่บ้านใช่ไหมครับแต่สมัยนี้ผู้หญิงเก่งขึ้น
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ
ออกไปทำงานนอกบ้านเป็น
ค่ะ
working woman
อ่า
บางครอบครัวผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าเลยฮะอาจารย์แบบนั้น
อ่าจริง ใช่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้ามีลูกมันก็ถ่วงอนาคตอาชีพการงานหน้าที่การงานของเขาไหม
อ๋อครับครับ ฮะ
ฉันจะมาเขาบอกว่าอะไรนะเกวเปลก็ไกวดาบก็แกว่งเขาบอกว่าไม่ไหวเขาก็บอกว่าเขาก็อยากที่จะมี
ไม่ได้แล้ว ฮะ
อิสรภาพ
ฮะ
ในเรื่องของ career หรือว่าการมีอาชีพ
ครับ
ของเขาต่อไปในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน
อืมฮะฮะฮะ
เขาก็ไม่อยากที่จะมาเสีย
อ๋อ
โอกาสตรงนี้
ครับ
นะคะ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ นะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่ามีการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในเมือง
อืม
มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
มีการอพยพย้ายเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เราอยู่แต่เฉพาะในชนบท
ครับ ครับ
มากเท่านั้น แต่ว่าไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะ หมายความว่าเมืองใหญ่ๆ
ครับ ๆอ๋อครับ
ทั้งหลายนะคะในเรื่องของชีวิตเมือง
ครับ
นะคะ ทีนี้ข้อนี้น่าสนใจมาก
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างจากประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศอื่นๆ
ครับ
นะคะ คุณเคยได้ยินถุงยางมีชัยไหม
เคยได้ยินครับ
เออ คุณคุณคุณทันรุ่นนั้นไหม
ผมจำ ผมจำได้ ผมน่าจะอยู่สักมัธยมต้น หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อ่า ใช่ไหมคะ
มีโฆษณา อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามาโปรโมทเรื่องอะไร
เขา ตอนนั้นเขาเหมือนแบบว่า อ่า ให้ ให้มีลูก
เออ
อะไรมีลูก อะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้คลับคล้ายคลับคลาเนี่ยครับ
อ่า เขามีมอตโต้เลยนะ เขาใช้คำว่าลูกมากยากจน
อา ๆ ใช่ อันนี้ คำนี้จำได้แล้วครับใช่ๆลูกมากยากจนอ๋อ
อ่า ค่ะ ลูกมากยากจน ใช่
ก็เลยต้องมีถุงยางมีชัยขึ้นมา
ค่ะ เออแล้ว แล้ว แล้วทำไมต้องมีชัยอ่ะ
เออ นั่นสิครับอาจารย์ทำไมอะครับ?
เออมีชัยคือใคร
ถ้าสมัยนั้น
ค่ะ
น่าจะคลับคล้ายคลับคลาว่า น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ดูแลงานเกี่ยวกับสาธารณสุข อะไรสักอย่างหรือเปล่าครับอาจารย์?
คุณมีชัยวีระไวทยะ
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
คุณมีชัยวีระไวทยะนี่แหละเป็นคนที่ผลักดัน
ครับ
แคมเปญการรณรงค์การวางแผนครอบครัว
อ๋อ ครับๆๆอืม
ที่จริงจังมากของประเทศไทย
ครับ ๆ
นะคะ นานหลายสิบปี
ครับ
มากแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้พอมันนานมากขนาดนั้นเนี่ย เออสมัยก่อนเนี่ยไม่มีความรู้กันเลยนะ
ครับ
ก็มันไม่ใช่แค่มีลูกมากแต่ว่าการที่เรา
ครับ
เออเขาเรียกว่าอะไรอะรณรงค์เรื่องถุงยางเนี่ยนะคะ
ครับ
มันสืบเนื่องมาจากเรื่องอะไรอีก สมัยก่อนโรคเอดส์ก็ระบาดโรค
อ๋ออ้อ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะโรคติดต่อเออเออนั่นแหละ
โรคทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับ?
นั่นแหละโรคโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ครับๆครับ ๆ
นะคะ จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเรื่องจริงจังเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่
อ๋อครับๆครับ
เอ่อ รณรงค์ในเรื่องของการลด ลดเรื่องโรคติดต่อ
ครับ
ไปได้นะคะ คุณเชื่อไหมว่าเอดส์นี่แทบจะหายไปจากประเทศไทย
อืม
จริงไหม
ครับ
นะคะจริงดิฉันเคยไปโพสต์อยู่ที่ย่างกุ้ง
ๆ ๆ ครับ
ที่ประเทศพม่าสมัยนี้มันเป็นเมียนมาแล้ว
ครับ
นะคะ เชื่อไหมว่าสามีเนี่ยจะต้องนำคนที่เป็นเหมือนเป็นลูกจ้างที่บ้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปตรวจที่สมิติเวชจะมีสมิติเวชที่เมืองย่างกุ้งนะคะ
ครับ
เอาไปตรวจตรวจอะไร ตรวจหาเชื้อ เอช ไอวี
อ๋อ ครับ
เชื่อไหมว่าแม่บ้านก็ติด เอช ไอ วี
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ แล้วก็คนขับรถเหมือนกัน
โอ้ โอ้โฮ
ใช่
ครับ
มันเป็นโรคที่ยังอยู่
ครับ อืม
ประเทศไทยนี่เรียกได้ว่ามีแผนแผนการวางแผนครอบครัวของคุณมีชัยเนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมาก
อืม
เกินคาด
โดยใช้ถุงยาง
ด้วยแล้วก็มีการวางแผนครอบครัวมีการรณรงค์ว่ามีลูกมากแล้วมันจะยากจนนะ
ด้วยใช่ไหมครับ? อ๋อ ครับ ครับ
ก็มีการวางแผนครอบครัวเลยว่าถ้าสมมติเนี่ยเขาก็จะแบ่งเลยในภาคชนบททำยังไงในภาคที่มันเป็นภาคเมืองกรุงทำยังไงแล้วเขาก็จะมีในเรื่องของในกลุ่มวัยรุ่นด้วย
ครับ อ๋อ ครับครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพชนิดที่เรียกว่ามีประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเอาคุณมีชัยเนี่ยนะคะไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไปเป็นตัวอย่างเลยอะ
อ๋อครับๆ
ว่าเป็นบุคคลที่รณทำการรณรงค์เนี่ยเรื่องนี้ได้เรียกว่าอย่างจริงจัง
ครับ
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงมากจนกระทั่งในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะได้พูดกันไว้เลยว่าถ้าหากประเทศไทยไม่มีการวางแผนครอบครัวแบบนี้
อืม ครับๆ ครับ
นะคะประชาชนของประเทศไทยก็คงจะเกินหนึ่งร้อยล้านคนไปแล้วซึ่งตอนนี้ฟิลิปปินส์เนี่ย
อ๋อ ครับ
เกินหนึ่งร้อยล้านคนไปแล้ว
ใช่ครับ
นะคะตอนนี้ประเทศไทยมีกี่ล้านคนเองอะ
เจ็ดสิบ กว่าล้าน
เจ็ดสิบ
ครับเจ็ดสิบ
ล้านคน
กว่าล้าน ใช่ครับครับ
นะคะคุณมันเยอะมากมันต่างกันเยอะนะ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบล้านกว่ากับร้อยล้านนี่มันเยอะมากนะคะ
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็บอกว่าลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยมีประชากรมากเท่ากับประเทศฟิลิปปินส์
โอ้โฮ
จะเอาทรัพยากรที่ไหน
อ๋อ
มาเลี้ยงปากท้องประชาชน
อ๋อครับ ครับๆอืม
ค่ะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วฉันก็เอาเรื่องนี้กลับไปคุยกับแฮร์รี่
ครับ
บอกว่าแฮร์รี่เนี่ยอยู่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาถกกันนะ
ครับ
ในเรื่องของงาน research งานวิจัยนะคะแฮร์รี่ก็บอกว่าจริงเหรอมันไม่น่าเชื่อว่าเอฟเฟกต์เนี่ยของมันเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมันกินระยะเวลา
ใช่ครับ
ยาวนานมากๆเลย
อื ม ๆ
นี่ต้องต้องขอบคุณหลายฝ่ายโดยเฉพาะคุณมีชัยที่ทำให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงในเรื่องของเมื่อกี้เราพูดถึงดอกเตอร์ฮันนา
ครับ
ริชใช่ไหมคะเราเราเอ่อนอกเรื่องไปเยอะนิดนึงไปถึง
ครับ
Economist ยาวไปนิดนึง
ครับ
นะคะตรงนี้ดอกเตอร์ฮันนาริชเนี่ยนะคะเขาก็บอกบอกว่าสิ่งที่เขากำลังจะบอกกับทุกคนที่เขาบอกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนกำลังกลัว
อืม ครับ ครับ
ไปหมดเนี่ยนะคะเขากำลังจะบอกกับพวกเราทุกคนว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงความยั่งยืนแล้วนะคะคนเนี่ยก็มักจะบอกว่าเราจะต้องสร้างโอกาส
สร้างโอกาส
ให้กับคนรุ่นใหม่
สร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่อืมครับ
อ่าถูกไหมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าโลกมันไม่ได้อยู่แต่เฉพาะตัวเรา
ครับ
แล้วหมายความว่ามันไม่ใช่โลกยุคเราอีกแล้ว
ครับ
อีกไม่กี่ปีเราก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วแต่คนรุ่นใหม่กำลังมา
ใช่ครับครับ อา
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่นะคะแต่ดอกเตอร์ฮันน่าบอกว่าแต่ว่าการสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็นำมาสู่การเสียสละแล้วก็การสูญเสียอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวดิฉันจะพูดต่อไป
อ๋อครับ ๆ ๆครับ
นะคะ
ๆ
เรามีการสร้างโอกาสเนี่ยได้อย่างชนิดที่เรียกว่าน่าทึ่งมาก
ครับ
ประสบความสำเร็จมากในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นะคะสิ่งที่เราทำได้ดีมากๆเลยคืออะไรเขาบอกว่าจำนวนเด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบ
ครับ
ตายน้อยลงมาก
สถานีวิทยุศึกษา
ตายน้อยลงมากครับ
ใช่ ค่ะ อัตราการตาย
อืม ครับ
ของเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบทั่วโลกน้อยลงมากๆ
ครับ ครับ
นี่ตามสถิติของ
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ
ครับ
นะคะ รู้จักใช่ไหมคะ
ครับ
World Health Organization
อา ครับ
นะคะ UNESCO
ครับ
Our World in Data Gap Reminder แล้วก็
ครับ
ยู เอ็น ไอ จี เอ็ม อี นะคะ
ครับ
เป็นสถิติที่ได้รวบรวมมานะคะ
ครับ
เขาบอกว่าในปี หนึ่งแปดสองศูนย์
ครับ
นะคะ ตายเยอะเลย
อ๋อ
ตายตั้ง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ เกือบครึ่งนะครับ
พอมาถึงปี สองพันสิบเก้า
ครับ
เราตัดเลขสามทิ้งไป
ครับ
ตายกี่เปอร์เซ็นต์ เราตายแค่ สี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
อ๋อ เอ๊ะ
ประสบความสำเร็จมากนะ
ใช่ครับ อืม
มากๆนะคะ
ครับๆ
อ่ะ อันนี้คือ เอ่อ มันก็ต้องโยงไปถึงในเรื่องของการสาธารณสุข
ใช่ครับ
ด้วยไหมคะการแพทย์อะไรอย่างนี้ด้วยจ้า
ครับ ที่มันดีขึ้นอาครับ
ใช่ไหมที่มันพัฒนาแล้ว
ครับ
ทีนี้ อ่ะ เราพูดถึงเรื่อง health ไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องของสุขภาพของอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม พูดถึงการศึกษาล่ะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย เขาบอกว่าอ่านออกเขียนได้นะ
แค่นั้น
อ่ะ
อา
ในปี หนึ่งแปดสองศูนย์
ครับ
เราเทียบปีกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
หนึ่งแปดสองศูนย์ อ่านออกเขียนได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
แต่ตอน เอ่อ ปี สองพันสิบเก้า อ่านออกเขียนได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
คุณดูตัวเลขสิ
อืม
มันพุ่งทะยานมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
ครับ
การเข้าถึงวัคซีน
ครับ
นะคะ คือ อ่ะ ตอนนี้เราไม่ตายละ
ครับ
แต่ว่าเราทำยังไงให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
นะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โต ถูกไหมเราก็ต้องมีคุณสุขภาพที่ดี
<chuckles> ครับ
หนึ่งแปด วัคซีนคือกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าไม่ถึง สิบ ไหมครับ
ว้าย ศูนย์เลย
ศูนย์ เลยเหรอครับ?
ไม่มีวัคซีน อืมหรือการเข้าถึงวัคซีนเข้าถึงไม่ได้
อ๋อ ครับ อืมครับ
อาจจะมีแค่ภาย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชนกลุ่ม หรืออะไรไม่มีวัคซีนนี่ฉันไม่ได้เป็นอยู่ในสาธารณสุข ฉันไม่แน่ใจ
ครับ
นะคะ แต่ว่าในปี สองพันสิบเก้า
ครับ
การเข้าถึงวัคซีน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม ครับๆ
สูงขึ้นเยอะมากๆนะคะ
ๆครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฟังดูดีอะ
ใช่ครับ
โอ้ เหมือนโลกมันอุพัฒนาไปเยอะเนาะ
ครับ
เรามีการสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่
อืม
คนรุ่นใหม่ได้รับอะไรดีๆจากเราตั้งเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ฟังดูดี แต่เขาบอกว่ากว่าสถิติมันจะสวยหรูเลิศงามดีขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
การคมนาคมก็ดีขึ้นมาก การผลิตอาหารก็ดีขึ้นมาก การแพทย์ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ดีเยี่ยมเรอเลิศ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีอะไรต้องเสียไหมอะ
อ๋ออ๋อครับ
เออ ใช่ไหม
พอเข้าใจแล้วครับ
ใช่ไหมคะมันมีอะไรต้องเสีย
ครับ อืม ๆ
ดอกเตอร์ฮันน่าก็เลยบอกว่า สิ่งที่ต้องเสียก็คือ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ
อืมครับ
เช่นอะไร การใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราทุกคนเนี่ย มันเพิ่มขึ้นทุกปี
อืมครับ
นะคะมันไม่ใช่แค่นั้นการใช้พลังงาน
ครับ
เพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ
การที่เราจะต้องปลูกอาหาร ปลูกพืชอาหาร ผลิตอาหารให้กับคนประชากรมากๆ
ครับ
อย่างเนี้ยที่มันมีคุณภาพที่มันเป็นอาหารที่ดี เราก็ต้องไปถางป่าถางอะไรมีที่ทางที่ต้องทำเกษตรไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องใช้ที่ดินเยอะมาก
ครับ ครับ
ในการทำเกษตร เราต้องใช้ผลิตถ่านหิน ต้องใช้ถ่านหิน
ครับ
เยอะมากสมัยก่อนนะคะ
อืมครับ
ไม่ว่าเราก็ต้องมีการเกิดการผลิตพลาสติกขึ้นมา
ครับ
การผลิตเนื้อสัตว์ มันไม่ใช่แค่การปลูกแล้วนะ
อืม ครับ
คุณพอจะทราบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ในตอนต่อไปเนาะ
ครับ
ว่าการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ย การปศุสัตว์เนี่ย ทำไมมันถึงได้ผลิตก๊าซคาร์บอน
อ๋อ
เยอะแยะมากมายขนาดนี้
อืม ครับ อ๋อครับ
นะคะ ซึ่งการผลิตเนื้อเนี่ย เนื้อ เนื้อ เนื้อวัวเนี่ย
ครับ
เลี้ยงวัวปศุสัตว์เนี่ยค่ะ
ครับ
ผลิตก๊าซคาร์บอน ผลิตก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ ครับ
เยอะมากๆนะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น ดอกเตอร์ฮันน่าก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างเงี้ย การที่เราจะเดินไปสู่ความยั่งยืนได้นั้น
ครับ
มันจะต้องเป็นโอกาส มันจะต้องไม่เป็นการเสียสละ เราจะต้องไม่ควรที่จะเสียสละ
อืม ครับ
ถ้าเราเสียสละ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำ
ครับ
เช่น สมัยเนี้ยนะคะ สมัยเนี้ย เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย
ครับ
ใช่ไหม เหมือนที่ดิฉันบอกว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
การที่ต้องเลี้ยงอะไรอะไม่ใช่ ปลูกพืชอาหารต้องใช้พื้นที่เยอะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ปลูกพืชอาหารใช้พื้นที่ เคยได้ยิน vertical
อ๋อ แนว ตั้งพืชแนวตั้ง
vertical garden ใช่ พืชแนวตั้งเคยได้ยินไหมคะ
ครับ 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 ๆ ๆ
เคยได้ยิน เอ่อ ไฮโดรโปนิกไหมคะ
อา เคยได้ยินครับ
ที่ปลูกพืชเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้ดินด้วยซ้ำอ่ะ
อาใช้น้ำแทน
มันใช้น้ำแทน
อา ครับ ๆ ๆ ๆ
เราไม่ต้องใช้พื้นที่ทางราบ แต่เราใช้พื้นที่ทาง
อาครับ แนวตั้ง
ดิ่งอ่าใช่ไหมคะ
อา ครับ
ตรงนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีที่มันขึ้นมา คุณเคยเห็นไหม ก็บอกว่ามันมีที่สิงคโปร์นะ ประเทศเล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะมีเนี่ย vertical garden เนี่ย
อ๋อ
ปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ย
อ๋อ ครับๆๆอ๋อ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอ่ะสมัยก่อนอาจจะเหมือนขุดถ่านหิน
อืม ครับ
ใช้น้ำมัน
ครับ
เมื่อกี้เรายังพูดกันเลยว่าน้ำมันไร้สาร มันเพิ่งจะไม่กี่ปีมานี่เอง
อา ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ใช้แล้วจ้ะน้ำมัน
อืม
กลายเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานสะอาดก็มา
ครับ
แต่ว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะต้องเป็นพลังงานที่ในราคาที่เหมาะสมที่คนจับต้องได้
อ๋อ ครับ
เช่น solar power เนี่ย มันอาจจะต้องเป็นพลังงานที่มันต้องมีราคาที่มันเหมาะสมที่คนจับต้องได้พลังงานแสงอาทิตย์นะนะคะ
ครับ
อย่างรถไฟฟ้าเงี้ย คนที่ขับรถไฟฟ้าถามจริง เวลาไปถามเขาเขาบอกมาว่า โอ๊ย ที่ผมขับรถไฟฟ้านะครับ เป็นเพราะว่าผมรักโลกครับ เขาจะตอบอย่างนั้นไหมอ่ะ
<chuckles> ไม่ครับ
ไม่อ่ะ คุณว่าเขาจะตอบว่าอะไร
ไม่ เขาน่าจะบอกว่าใช้เพราะประหยัด
เออ มันถูกดี
ถูกกว่าน้ำมัน อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อา ใช่ครับน่าจะเป็นอย่างงั้น
ใช่ไหม ดิฉันมีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งเขาก็มีลูกมีลูกสองคน
ครับ ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
เดี๋ยวเขารับเขารับส่งคนละที่อยู่คนละโรงเรียน
อะฮะ ครับ
ใช่ไหม ปรากฏว่าเขาบอกว่า อุ้ยตั้งแต่มีรถไฟฟ้านะ
ครับ
ประหยัดมาก
อ๋อ
ประหยัดน้ำมัน
อ๋อ ครับๆๆ
ใช่ไหมก็ไปไปรับส่งลูกสบาย
ครับๆใช่ครับ
บางทีไปจอดรอลูก
ครับ
ถ้าเป็นรถน้ำมันเป็นไงคะ สตาร์ทเครื่องทีเนี่ย
อืม
มันคือการเผา
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันเกิดอะไร
มีควันพิษด้วย
มันเกิดมลพิษ
มลพิษด้วยครับ
มันเปลืองน้ำมันแต่เขาบอกว่ารถเนี่ย
ใช่ครับ
อี วี เป็นไงคะ ก็จอดไป
อ๋อจอดเปิด จะเปิดแอร์ได้ปกติเพราะไม่มีควัน
ไม่ไม่ อ่าก็ไม่ ไม่ไม่ต้องมีควัน
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะก็จอดรอลูกในรถได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดว่า
ครับๆ ครับ
เอ้ย ฉันไม่ได้สร้างผลเสียทางมลพิษอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเลี้ยงปศุสัตว์
ครับ
เนื้อวัว
ครับ
มันปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะมาก
อ๋อ
สมัยนี้เคยได้ยิน Plant-based Protein ไหมคะ
เคยได้ยินครับ
ทานไหมคะ
เคย เคย เคยลองทานหมูกรอบครับอาจารย์ หมูกรอบที่เป็น Plant-based
เหมือนไหม อร่อยไหม
เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าบอกว่าเหมือนไหม อาจจะไม่เหมือน หมายถึง เอ่อ รสชาติอะนะอาจจะต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอก
อ๋อจริงป่ะ
รูปลักษณ์เหมือนครับ
ค่ะ
ทางบริษัทเขาทำนี่ก็คือรูปลักษณ์ภายในเหมือนเป๊ะ
เก๋เลยใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ รสชาติอาจจะต่างนิดหน่อย
แทนกันได้ไหม
เอ่อ แทนกันไม่ได้ครับแทนกันไม่ได้ครับ
แทนกันไม่ได้ แต่ว่าเป็นทางเลือกได้ไหม
เป็นทางเลือกได้
เป็นทางเลือกได้
ใช่ครับ
เคยได้ยินแมลงไหมคะ เคยได้ยินรถด่วนไหมคะ
เคยครับ อา เคย เคยครับ
ทานไหมคะ
เคยทานครับอาจารย์
เออ
อร่อยมาก
เขาบอกว่าแมลงเนี่ยก็เป็นทางเลือก เป็นโปรตีนที่สูงมาก
อ๋อ ครับ
เคยได้ยินหอยทากไหมคะ
เคยครับ แต่ไม่เคยทานครับ <chuckles>
เขาบอกว่าโปรตีนสูงมากนะ
อ๋อ เหรอครับ?
มีนักเรียนคนหนึ่งเคยโทรมาหาดิฉัน
ครับ
บอกเขาอยากจะทำฟาร์มหอยทาก
ครับ
เพราะว่าเขาได้ไปศึกษามาแล้ว
ครับ
บอกว่าหอยทากเนี่ยถูก ราคาถูก
อ๋อ
และเป็นแหล่งโปรตีนที่เรียกได้ว่าเยี่ยมยอดมาก
แต่ว่าในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่เคยเห็นจำหน่ายใช่ไหมครับ?
ยังไม่มีไง
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดการความการวิจัยเกิดการกระตุ้นเตือน
ครับ ครับ
มันอาจจะใช้คำว่ามันก็จะไม่ต้องเสียสละคุณเห็นภาพหรือยัง
ครับ ครับ
มันจะไม่ต้องเสียสละอะไรที่มัน เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีทางเลือกที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ อืม อืม วันนี้ต้องขอบพระคุณวิทยากรประจำรายการของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ที่มาร่วมสนทนาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เราได้ฉุกคิดนะครับว่าเรามีความพอเพียงในการใช้ชีวิตบ้างแล้วหรือยัง ดอกเตอร์สุรีพรบุญบงการจูภาวัง ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์ มูลนิธิชัยพัฒนาครับ คุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการโดยส่งอีเมลเข้ามาได้นะครับ ที่พอเพียง เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม ครับ พี โอ อาร์ พี ไอ เอ เอ็น จี เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้ผมอชิรประดับกุลดำเนินรายการ อาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ